Subscribe.
มีเงินแล้วก็สุ่ม skin หน่อยแล้วกัน ทีม weapon random แล้วกัน soldier รูปร่างเป็นยังไงหน้าตา เปลี่ยนไม่ได้วะยังไม่มีให้เปลี่ยนอยู่นะแต่เปลี่ยนตรงไหนแล้วไม่รู้ <laughs> พยายามอยู่ นั่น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 หลัง ตุ่ม โอ้ ชิต <laughs> กระสุนมันเข้าปืนแล้วเรา จะชักละ จะชักลำแล้วเมื่อกี้แม่ คิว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  โอ้โหปืนนี้ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โน ของดีเราสูงไปละ โอ้เออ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  เพื่อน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  คนอยู่นะ นี่ โดนมาอีกโดนมาอีก เอ้ยไม่โดน เอ้ย มองไม่ชัดโน่ด้านข้างเฮ้ยด้านหลังสิ โอ้ยปืนนี้ ได้ไง เพื่อน ได้บนอย่างเยอะเลยโอ้โห เดี๋ยว ไหนวะ เพื่อนดีกว่า ใครwhat where นี่ เพื่อน แดงเพื่อนเราโอ้ fuck fush fush ขอให้โดนดอกเดียว ดอกเดียวเท่านั้น จนหมด ชิวๆ สวยงาม ดู แบบนี้ <laughs> หาคนยากจังเว้ย สิ่งกีดขวางมันเยอะโอ้ มันไม่ใช่อุปสรรคของเราแต่ว่าไหนวะ ผมเห็นอยู่ด้านนู้นนะ เพื่อน โอ้ว้าว no ไม่โดน ได้อยู่ คิวหนึ่งดีกว่าไม่ได้คิวเลย โน่ หลังเหรอ จี ได้ไหมได้สวยเพื่อน Nice เอ้ย ไม่ต่อ โอเค โอ้ยโนเลือดเดือนหนึ่ง ดอกเดียวก็ตายแล้วครับ สวยงาม สุดรอโอเค เดี๋ยวติ่งหนึ่ง AFK ด้วยนะ26โอ้โห อุ้ย ลองโซเจอร์ดูสิเป็นจังใด หน้าเท่มั้ง มาดูกัน อยากเล่นปืนคาดูนะ แต่ปืนคามันนี่โดดช้ากว่าออฟนะครับผมนิดนึง มันไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยได้เคซี่คาเว้ย เอาเรนดอมกันโอเค ปั๊บ Jesus นี่ ไหน แค่ดอกเดียวใช้คุ้ม No Reload โอ้ nice อ๋อ โอ้ว้า ย้อยคิวแป๊บหนึ่ง โอ้ย ยิงใครก่อนดีเดี๋ยว เยอะเยอะเยอะ ผมเก็บด้านที่คนน้อยก่อนแล้วกัน ด้านนี้ดูคนน้อยดิ ขอยึดด้านนี้ก่อน ยึดด้านที่คนน้อยก่อน ค่อยๆมา <laughs> มาเยอะไปก็ยิงไม่ทันนะครับเอ้ย ลงก่อน นี่ โอ้ what no reload โอ้โห เฉียด ได้อยู่ ได้อยู่ พี่แกมาเกิดจุดเดิม โอ้ Jeez ได้อยู่ ได้ไหม ดูก่อน Holy โอ้ย โอ้ย ไปก่อน โอ้ โอ้ โน อย่าหันมาครับอย่าหันมา เอา โอ้ หลังโอ้อะ <laughs> Jesus นี่เอ้ยได้อยู่ นี่ มันเลย Reload Holy fudge Holy ติดเดี๋ยว อ้อ เท่าไหร่วะ รอบนี้ดูเหมือนจะได้เยอะมากเลยนะฮะ54โอ้ nice nice สถิติใหม่เลยนะ เฮ้อ สถิติใหม่ของผมนะครับ54